ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมากล่าวถึงการตั้งช้องแบบช้องผมที่เป็นช้องผมจริงนะครับ สำหรับหลายๆคนที่มีปัญหาในการตั้งช้องหลังจากสั่งสินค้าจากร้านมนต์ศิลศิลป์ไปนะครับ เราก็จะมาตั้งช้องให้ดูนะครับสำหรับวันนี้ โดยการเริ่มนะครับ เริ่มที่การแบ่งผม ให้อยู่กลางศีรษะนะครับ โดยการมัดจุกครับ เราจะมัดจุกก่อน แล้วเราก็จะแบ่งสางผมออก ไปโดยรอบนะครับ สางผมออกไปอย่างนี้นะครับ โดยรอบศีรษะนะครับ โดยจุกผมที่เรามัดนะครับ จุกผมที่เรามัดให้ทิ้งลงมาด้านหน้านะครับ แล้วสางให้เนียนไปกับผมที่มีอยู่นะครับ การตั้งช้องจะมี2ลักษณะนะครับสำหรับลักษณะแรกที่เราจะตั้งให้ดูก็คือลักษณะแบบภูไทยนะครับ การตั้งช้องแบบภูไทยคือตั้งช้อง ให้ขึ้นอยู่บนกลางศีรษะนะครับ โดยการตั้งช้องในลักษณะนี้นะครับ จะวางช้องให้ตรง นะครับ แล้วก็ให้ช้องเลื่อนมาอยู่ข้างหน้านะครับ ให้ช้องเลื่อนขึ้นมาอยู่ข้างหน้ามากหน่อยนะครับ เพื่อที่จะให้หน้า และหลังเท่ากันนะครับ เมื่อเราได้ที่แล้วนะครับ จับให้เข้าที่นะครับ ให้เหมาะแก่รูปหน้าของผู้ที่ตั้งช้องนะครับ แล้วเราก็ติดกิ๊บครับ ติดกิ๊บตรงนี้คือติดกิ๊บด้านในนะครับ ติดกิ๊บด้านใน เพื่อให้ ช้องมั่นคงยิ่งขึ้นนะครับ ตอนเราตั้งช้องจะได้ไม่เคลื่อนนะครับ ติดกิ๊บให้ทั่วให้รอบเลยนะครับ เมื่อเราติดกิ๊บเสร็จแล้วนะครับ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคลนะครับ แต่สำหรับผมนะผมถนัดการเอาด้านข้างขึ้นก่อนนะครับ เหนือหูนะครับ ให้แบ่งผมออกนะครับ แล้วเอาผมในส่วนของ เหนือหูนะครับ ขึ้นก่อน หวีให้เนียนนะครับ อย่าเพิ่งฉีดสเปรย์นะครับ ให้หวีให้เนียนก่อน ติดกิ๊บนะครับให้แน่น แล้วเอาอีกข้างหนึ่งขึ้นครับ หวีนะครับ จับช่อแบ่งช่อผมแล้ว หวี ให้เนียนนะครับ พยายามอย่าให้เห็น ด้านในของช้องนะครับ ติดกิ๊บครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสองฝั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้หวีข้างหน้าขึ้นครับ หวีขึ้นหมดเลยนะครับ เอาขึ้นหมดพร้อมกันทีเดียวนะครับ แบ่งผมนะครับ หวีผมให้ balance กันนะครับ ข้างหนึ่งหวีข้างหนึ่งจับไว้นะครับ หวีผมแบ่งผมให้ balance กันนะครับ ตรงไหนที่เด้งออกไปเราสามารถใช้หวีหรือใช้มือกดเข้าได้นะครับ เมื่อเห็นว่าเหมาะสมแล้วนะครับ เราก็ติดกิ๊บครับ จะมีอีกกรณีหนึ่งนะครับ กรณีที่เป็นเด็กนักเรียน ผมหน้าม้านะครับ เราสามารถ สำหรับกรณีที่เป็นผมนักเรียน ผมหน้าม้านะครับ เราสามารถติดกิ๊บไล่บริเวณนี้ได้เลยนะครับ ผมน้องจะสั้นแล้วเราหวีขึ้นมา เราจะติดกิ๊บตรงนี้ได้เลยนะครับ บริเวณนี้ แต่สำหรับหัวหุ่นผมยาวหน่อย นะครับ ก็จะเหลือข้างหลังนะครับ ในส่วนของข้างหลังนะครับ แล้วแต่ความถนัดของบุคคลครับ บางบุคคลแบ่งช่อนะครับ บางบุคคลหวีขึ้นพร้อมกันหมดเลย ก็หวีครับ แล้วแต่ว่าเราชอบโป่งไม่โป่งครับ ถ้าโป่งอาจจะยีเพิ่มนิดนึงได้ หวีขึ้นเลยครับ หวีให้เนียนนะครับ หวีให้เนียนก่อนค่อยติดกิ๊บนะครับ สเปรย์เราจะไม่ฉีดเลยนะครับ จนกว่าจะก้าวขึ้นทั้งหมดแล้ว นะครับ หวีให้เนียนนะครับ เมื่อหวีได้ตามที่เราพอใจแล้วนะครับ ติดกิ๊บเหมือนเดิมครับ เหมือนกันครับในกรณีที่ผมสั้นนะครับ ถ้าสั้นสามารถติดได้แต่หวีไม่ถึงตรงกลางศีรษะนะครับ ให้หวีขึ้นมาถึงบริเวณนี้แล้วติดกิ๊บบริเวณนี้ได้ตามสะดวกนะครับ แต่ถ้าสั้นมากก็ต้องมีกรณีพิเศษคือใช้เน็ตผมครอบอีกรอบหนึ่งนะครับ เศษผมที่เหลือนะครับ ม้วน ติดกิ๊บครับ ครับลำดับต่อไปเราก็ฉีดสเปรย์นะครับ แต่ในกรณีนี้จะไม่ได้ฉีดนะครับ ก็ฉีดสเปรย์แล้วเราใช้ลักษณะการหวี พอฉีดสเปรย์ลงไปแล้วเราก็หวีนะครับ หวี แล้วก็เอาไดร์เป่านะครับ จากนั้นก็ ใส่โก๊ะ ตามสะดวกนะครับ นี่ครับจะเป็นการตั้งช้องแบบภูไทยนะครับ หน้าหลังจะไม่เหลื่อมกันมากนะครับ แทบจะเท่ากันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นการตั้งช้องแบบภูไทยนะครับ ก็คือช้องผมแท้นะครับ สำหรับท่านที่มีข้อสงสัยประการใดนะครับ inbox มาสอบถามได้ครับ ขอบคุณครับ